สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋สายธรรมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า ทุกวันนี้นั่งปฏิบัติสมาธิไม่เคยได้นั่งเองเลยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อต่างๆ มานั่งปฏิบัติ ในตัวเราเปลี่ยนเวียนกันมาเรื่อยๆ ในแต่ละพระองค์นะคะ จนเราไม่สามารถปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง อาจารย์คะวิญญาณมาปฏิบัติกับเราได้ไหมคะหนูสมาธิไม่เคยได้นั่งเองเลยค่ะ มี องค์เทพองค์ต่างๆ มานั่งแทนในร่างของเรา เราจะทำอย่างไรดีคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ค่ะ อาจารย์เก๋จะให้คำตอบนะคะ อาจารย์เก๋ได้เคยแนะนำหลาย ๆ ท่านไว้ในหลาย ๆ คลิปนะคะ เช่นเคยนะคะ คือให้เราระลึกบอกกล่าวแต่ละพระองค์ คือถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราไม่ต้องกลัวในการระลึกสื่อสารในการบอกกล่าวพระองค์ท่านนะคะ เราสามารถระลึกด้วยจิตของเราได้เลยนะคะ ระลึกบอกกล่าวท่านในจิตในใจได้เลยว่า ลูก ขอบคุณและรับทราบว่าทุกพระองค์มาร่วมปฏิบัติกับลูก ลูกขออนุโมทนาบุญด้วย และในครั้งนี้และครั้งถัดๆไป ลูกขอปฏิบัติด้วยตัวของลูกเอง เพื่อจะได้ทราบกำลังบารมีกำลังจิตกำลังฌานกำลังสมาธิของตัวเองว่าฝึกได้ไปถึงไหนแล้ว ลูกขอทุกพระองค์ลงลูกด้วยความเมตตาจิตสัมผัสผ่านจิตแทน การผ่านทางร่างกาย ลูกขออัญเชิญทุกๆพระองค์ ร่วมปฏิบัติกับลูกรอบนอกกายสังขารของข้าพเจ้าของลูก ขอทุกพระองค์อนุโมทนาบุญ อย่าได้โกรธเคืองลูกเลยเจ้าค่ะ ลูกต้องการทราบในการปฏิบัติด้วยตัวของลูกเองว่าลูกปฏิบัติได้ถึงไหน ลูกขออัญเชิญทุกๆพระองค์ปฏิบัติอยู่รอบนอก ตัวของข้าพเจ้าของตัวลูก ลูกขอให้ทุกพระองค์ เมตตาและเข้าใจลูก บุญใดที่ลูกทำมาลูกขอถวายบุญในครั้งนี้และในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาจวบจน อนาคตที่จะเกิดขึ้นลูกขอถวายบุญให้ทุกๆ พระองค์ได้รับบุญกุศลร่วมกับลูก และลูกขออัญเชิญ ให้ทุกพระองค์ได้ออกรอบนอกเพื่อปฏิบัติ และอนุโมทนาบุญร่วมกับลูกเจ้าค่ะ ขออัญเชิญเจ้าค่ะ ให้เราระลึกบอกกล่าวเช่นนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเบาแล้วก็ขั้นตอนของการฝึกของอาจารย์นะคะ ที่จะได้ช่วยเปิดทางแล้วก็ทำให้เราปฏิบัติไปได้ง่ายขึ้น องค์เทพก็จะเกรงบารมีและเกรงใจ ก็จะ ออกรอบนอก เพราะท่านรู้แล้วว่าเราได้ทำการขอไว้ ทุกพระองค์ก็จะสื่อสารแล้วก็จะรับรู้ เมื่อมาถึงท่านจะค่อยๆคลายออกแล้วก็ปฏิบัติอยู่รอบนอก ค่ะ เราก็แจ้งบอกกล่าวท่านด้วยการขอเปิดทางก่อนนะคะ เข้าไปดูคลิปการขอเปิดทางของอาจารย์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดินธาตุเมื่อเดินธาตุเสร็จแล้ว ก็ให้สวดมนต์ได้ตามปกติที่เราชอบสัพเพสัปตาให้เรียบร้อย แผ่เมตตาให้เรียบร้อย เดินธาตุแล้วก็เข้าสมาธิหรือเข้าฌานได้เป็นการดีนะคะ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานหรือขอขมากรรมได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เมื่อขอขมากรรมเสร็จ แผ่เมตตาเสร็จ แล้วก็ขอพรให้กับตัวเอง แล้วจึงถอนออกจากสมาธิหรือฌานนะคะ แล้วก็ไปกรวดน้ำค่ะ ก็เป็นอันเสร็จง่าย ๆค่ะ แล้วหรือ แล้วหรือถ้าใครอยากจะฝึกเดินธาตุฝึกฌานก็สามารถฝึกแยกต่อได้เลยนะคะ หลังจากแผ่เมตตาเสร็จก็สามารถฝึกฌานฝึกสมาธิฝึกกสิณต่อได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ค่อยออกไปกรวดน้ำทีเดียวค่ะ แต่อาจารย์ก็จะให้เดินธาตุ2รอบเลยนะคะ จริงๆแล้วอันนี้คืออาจารย์ลัดให้จะได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เสร็จเรียบร้อยเข้าสมาธิหรือเข้าฌานแล้ววิปัสสนากรรมฐานเพื่อขอขมากรรม แล้วก็วิปัสสนาในเรื่องราวต่างๆที่เราผ่านมาว่าเราจะแก้ไขยังไงปรับอย่างไร เป็นการฝึกวิปัสสนาหรือเป็นการฝึกจิตละเอียดเพื่อทบทวนตัวเองนะคะ ว่าเราจะทำอย่างนี้ถูกต้องไหมเราดำเนินอย่างนี้ดีหรือยังปรับแก้ด้วยการพิจารณาว่าให้เราปรับแก้ไขตัวเอง เมื่อเราปรับแก้ไขตัวเองได้ว่า เราจะต้องแก้ในข้อไหนแล้วก็ต้องปรับในข้อไหนศีลเราครบไหมหรือเราจะต้องแก้อย่างไร เป็นการเอาธรรมะมาคิดพิจารณา หรือเอาข้อธรรมมาพิจารณาได้ในช่วงนี้เลยนะคะ จะได้สามารถเกิดภูมิรู้ภูมิธรรมเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยแผ่เมตตาแล้วก็ขอพรนะคะ ให้กับตัวเอง แล้วก็ไปฝึกต่อได้นะคะ ส่วนวิญญาณ คือส่วนใหญ่ที่อาจารย์ได้แนะนำไปส่วนใหญ่เวลาระลึกบอกกล่าว ท่านก็จะคลายออกนะคะ ให้เราตั้งจิตตั้งใจทำด้วยความตั้งใจจริง แล้วก็เมตตา และขอให้เราได้ทำด้วยความตั้งใจจริง เคารพศรัทธา ปฏิบัติบูชาถวายทุกๆพระองค์ด้วยความตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็จะเวลาเราอธิษฐานหรือเราระลึกบอกกล่าวทุกพระองค์ ทุกพระองค์จะรับทราบในจิตของเรา แล้วก็ท่านก็จะคลายออกปฏิบัติอยู่รอบนอกกับเรานะคะ ส่วนใหญ่ทำแล้วจะได้ผลนะคะ ลองดูนะคะว่าจิตของเราสามารถทำได้มากได้น้อยขนาดไหน เพราะว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับกระแสจิตของแต่ละคน แต่ส่วนใหญ่ที่นำไปปรับใช้หรือระลึกบอกกล่าวได้ผลกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ลองดูค่ะ ลองเอานำไปปรับใช้ดูนะคะ เมื่อปรับใช้แล้วเราจะได้สามารถสวดมนต์และก็ปฏิบัติด้วยตัวของเราเองได้มากขึ้นง่ายขึ้น แต่ที่สำคัญต้องเดินธาตุนะคะ เพื่อปรับธาตุให้แข็งแรง แล้วก็ดูทวารหรือธาตุขันธ์ของเรา ดินน้ำลมไฟของเรา ธาตุขันธ์ของเราก็จะได้ปรับมาเป็นปกติค่ะ จะเป็นการปกป้องด้วย หรือสามารถใช้กสิณไฟครอบแก้วควบคุมตัวเองได้นะคะ เพื่อปกป้องจากสื่อต่างๆได้ ส่วนวิญญาณปฏิบัติกับเราได้ไหม สามารถเข้าร่างและปฏิบัติสวดมนต์กับเราได้ สังเกตเลยนะคะ อาจารย์เคยเห็นผู้ที่ มีวิญญาณเข้าสวดมนต์ร่วมด้วย ก็จะพูดยาก พูดไม่ออก สวดก็จะช้า ลิ้นจะแข็ง สวดยาก สวดไม่ได้ ลิ้นจะแข็งกว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำจะพูดยาก เพราะวิญญาณบารมีเขาอาจจะยังไม่เยอะ เวลามาแฝงร่างของเราเราจะหายใจไม่ออกไม่อิ่ม ติดที่หลอดลมแล้วก็จุกลิ้นปี่ หายใจยาก แล้วก็ลมในท้อง ก็อาจจะเยอะ แล้วก็อาจจะมีอาการหิว ทรมาน ปวดตามเนื้อตามตัวได้ค่ะ ด้วยวิญญาณบารมีเขายังไม่เยอะการพูดหรือการที่จะออก มาสวดมนต์ผ่านปากเราอาจจะพูดได้ยากสักหน่อยนะคะ ค่ะ เพราะคาถาทุกคาถาจะเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากเวลาเราสวดมนต์หรือสวดอะไรวิญญาณจะกลัวมาก แต่ที่เขาแทรกร่างเราเพื่อมาจะปฏิบัติสวดมนต์เขาอยากจะมาสร้างบารมีผ่านร่าง เราก็ต้องระลึกบอกกล่าวเช่นกันว่าขอเชิญออกรอบนอกเพื่อมาปฏิบัติกับเราได้อนุญาตให้ปฏิบัติแต่ไม่ให้เข้าร่าง ให้ปฏิบัติอยู่รอบนอกหรืออยู่เบื้องหลังของเรา ไม่ว่าจะเป็นเทพผีเครือญาติเราสามารถเชิญท่านออกรอบนอกแล้วก็อยู่เบื้องหลังของเราได้นะคะเขาก็จะมาอนุโมทนาบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วยค่ะส่วนญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วถ้าเราไม่รู้ว่าเขาไปไหน หรือเราอยากช่วยส่งบุญให้เขาเราก็สามารถที่จะเชิญเขามาปฏิบัติได้นะคะอยู่เบื้องหลังของเราหรือส่งบุญไปให้เขาก็ได้เชิญให้เขาปฏิบัติอยู่รอบนอกอยู่เบื้องหลังของเราเพื่อจะได้มาจับกระแสบุญหรือปฏิบัติร่วมกับเราอยู่เบื้องหลังแล้วก็จะได้อนุโมทนาบุญ ค่ะอาจารย์เคยแนะนำและอาจารย์ได้เคยฝึกเองด้วยค่ะคืออาจารย์ได้ส่งบุญให้เครือญาติ คือ ที่ เป็นเครือญาติในอดีตชาติที่อาจารย์ได้สัมผัสได้คือเขายังตกอยู่ในโลกภูมิอาจารย์ก็เลย ขออนุญาต เปิดทางว่าขอให้พวกเขาเหล่านี้ที่ล่วงลับไปแล้วที่ได้เป็นเครือญาติของข้าพเจ้าหรือเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้ขึ้นมา ปฏิบัติธรรมกับข้าพเจ้าอยู่เบื้องหลังให้เขาได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมผู้ที่ตกนรกภูมิที่อยู่ชั้น ไม่ต่ำสุดก็จะขึ้นมาก่อนจะขึ้นมาได้วันศีลก่อนในแต่ละศีลในแต่ละศีลเมื่อทุกพระองค์เห็นแล้วว่าบารมีที่เราส่งบุญให้เขาเขาได้รับและมีความตั้งใจดีที่จะได้ปรับแก้ไขเขาก็จะเริ่มขึ้นมาได้มากขึ้นมากขึ้นหลายวันขึ้นหลายวันขึ้น ส่วนผู้ที่ตกอยู่ในนรกภูมิชั้นต่ำสุดการขอก็อาจจะขอยากนิดนึงแต่ว่าพอเราขอไปเรื่อยๆนรกก็จะเปิดให้เขาได้มีโอกาสได้ขึ้นมารับธรรมะหรือปฏิบัติธรรมกับเราในที่สุด จนเขาได้มีบารมีด้วยความแก้ไขตั้งจิตตั้งใจที่จะแก้ไขและตั้งใจปฏิบัติเขาก็ได้มีโอกาส เลื่อนขั้นแล้วก็ได้มีโอกาสไปเกิดใหม่นะคะค่ะก็สามารถทำได้นะคะเพราะอาจารย์ก็เคยเห็นหลายคนที่วิญญาณแทรกมาเพื่อปฏิบัติสวดมนต์ด้วย การสวดมนต์จะพูดยากเหมือนคน กระดิกปากแล้วลิ้นแข็งพูดไม่ได้พูดยากกว่าจะสวดจบพูดยากร่างต้องฝืนมากๆที่จะพาสวดหรือสวดมนต์เพราะบางคนไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณแทรกแต่อาจารย์เห็นแล้วว่าคนนี้มีวิญญาณแทรกก็เลยให้เขาพยายามดูว่า ก็เลยถามเขาว่าสวดได้ไหมพยายามจะสวดได้ไหมเขาบอกจะพยายามแล้วก็เขาก็เลยพยายามสวดจนจบทั้งอาจารย์บอกว่ามีวิญญาณแทรกนะ จะไหวไหมเขาเลยบอกจะลองดูลองทำเขาก็สวดจนจบวิญญาณท่านนั้นก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ได้รับผลบุญก็ไปในภูมิใหม่ได้ทันทีหรือบางท่านก็ยังไม่ได้ไปทันที ก็ต้องมาปฏิบัติหลายรอบจนกว่าจะได้รับส่วนบุญเพราะว่าร่างของคนนั้น คือเหมาะแก่การที่จะรับสื่อวิญญาณ แล้วก็สื่อองค์เทพด้วย เพราะแรกๆคือเขาสื่อวิญญาณเขาจะลงเยอะ เพราะว่าต้องดูด้วยนะคะ ว่าบารมีบางท่านจะได้ช่วยโลกวิญญาณ และทุกสรรพสิ่ง ส่วนใหญ่บางท่านก็จะเจอแต่วิญญาณ เพราะว่า ด้วยดวงจิตบารมีก็จะพบเจอแต่วิญญาณ เมื่อบารมีได้สูงขึ้น หรือช่วยเหลือในโลกวิญญาณได้มากขึ้นก็จะเริ่มเจอองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางท่านก็จะเจอแต่เราพญานาคมาก่อนตามสายบารมีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือบอกเป็นกลางๆไว้นะคะว่าหลายท่านอาจจะเจอในแนวแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะสัมผัสได้ทั้ง องค์เทพแล้วก็วิญญาณแล้วก็เหล่าพญานาคและอีกหลายๆสื่อหลายๆดวงจิตนะคะ เราก็จะได้เริ่มสัมผัสได้เห็นความแปลกแตกต่างในการที่มาลงสัมผัสในการสวดผ่านร่าง เราสามารถอัญเชิญ หรือเชิญให้ออกรอบนอกได้นะคะ ปฏิบัติอยู่เบื้องหลังของเรา เมื่อเราส่งจิตและส่งความจริงใจ เราเคารพศรัทธาและเราต้องการให้ช่วยเขาหลุดพ้นจริงๆ เราระลึกบอกกล่าว เขาได้ยินในสิ่งที่เราระลึกบอกกล่าวว่าเรามีความตั้งใจที่จะให้เขาได้รับกุศลด้วยมาสร้างบารมีรอบๆตัวเราปฏิบัติอยู่ร่วมกัน เขาก็ยินดีที่จะ คลายออกแล้วก็ ออกจากร่างเราไปปฏิบัติอยู่รอบนอก เราก็จะรู้สึกว่าเราเย็นซาบซ่าน ในการที่เราได้ส่งบุญหรือได้ปฏิบัติเราก็จะสัมผัสได้ หรือถ้าท่านใดเห็นก็จะรับทราบอย่างที่อาจารย์บอกก็จะเห็นว่าเขาคลายออกแล้วก็ แต่ละพระองค์ก็จะปฏิบัติอยู่รอบนอกเราเจ้ากรรมนายเวรหรือสรรพสัตว์สรรพวิญญาณหรือเครือญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็จะปฏิบัติอยู่รอบนอกเบื้องหลัง ในที่ที่เราปฏิบัติ องค์เทพสื่อต่างๆที่อยู่รอบๆตรงนั้นเขาก็จะกลูกันมาเพื่อ อยากได้ส่วนบุญก็อาจจะมาสัมผัสหรือแย่งเข้าร่างนั่นเองค่ะเราก็จะรู้สึกหนักตัวมีการต่างๆเกิดขึ้นได้ให้เราสังเกตแล้วก็ให้ระลึกอย่างที่อาจารย์บอกใช้ความจริงใจแล้วก็ระลึกแล้วก็ส่งบุญแล้วก็เชิญให้ท่านปฏิบัติอยู่รอบนอกและสื่อต่างๆวิญญาณให้ปฏิบัติอยู่รอบกายเราหรืออยู่เบื้องหลังของเราท่านก็จะอนุโมทนาบุญแล้วสื่อวิญญาณต่างๆก็จะร่วมอนุโมทนาบุญรับบุญแล้วก็จะคลายออกแล้วก็เบาค่ะ ด้วยจิตที่มีความเมตตาจะเป็นการแก้ไขในความกลัวและส่งหนุนให้ทุกดวงจิตและทุกสรรพสิ่งได้บุญกุศลไปร่วมกับเราไม่ว่าที่วัดหรือที่ไหนถ้าเราเคยได้ยินตามตำนานหรือผู้ที่เขาปฏิบัติทำได้เขาจะบอกเลยว่า เห็นวิญญาณเห็นเทพมาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่เต็มใต้ศาลา ตรงนี้ทุกคนคงเคยได้ยินนะคะนั่นคือเป็นความจริงนะคะเพราะอาจารย์ก็เคยเห็นมาแล้วด้วยตาเปล่า ค่ะแล้วก็ด้วยจิตภายในหรือตาภายในหรือตาที่3ที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆจะเห็นเยอะมากที่เขามาร่วมปฏิบัติเราก็จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นเมื่อเราระลึกสื่อสารและบอกกล่าวได้เราก็จะเบาและก็กลับมาเป็นปกติค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นคำถามที่ดีมากขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วกลับมาพบกับคำถามและคำตอบดีๆจากอาจารย์เก๋อีกนะคะขอบคุณมากค่ะและกลับมาพบกับคำถามคำตอบ ร่างเปิดซิกเซ้นส์และการปฏิบัติกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย